นี่ลูกสาวผมนะครับ นี่เออยังน่ารักทำงาน น้องนินครับจากอำเภอนางรองนะครับ ตอนนี้มีหน้าที่ทำหน้าที่จัดจานนะลูกเนาะเก่งมากครับ นี่ลูกสาวผมเองหากใครจำได้นะครับ ส่งกำลังใจให้เธอด้วยนะครับ ลูกสาวผมเป็นคนจัดจานจิ้มจุ่มนะครับ มาให้กำลังใจลูกสาวผมในการจัดจานจิ้มจุ่มมาทานจิ้มจุ่มน้องนินด้วยนะครับ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจานจัมโบ้มาก ลูกสาวถือให้พ่อหน่อย โชว์หน่อยที่ลูก สองร้อยยี่สิบเก้าบาทสองสองเก้าจานใหญ่เท่ากับคนเลย คุ้มมากน้ำเฉพาะน้ำจิ้มนี่ก็เต็มเลยนะฮะเอ้ย สองสองเก้า จิ้มจุ่มชาบู น้ำซุปกี่อย่างนี่ โอ้โห น้ำซุปสองอย่างอีก อืมสุดยอดเลย ราคาเท่าไหร่นะลูกชุดนี้
สองสองเก้าค่ะ
สองสองเก้าได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว แล้วทางร้านจะได้ทุนไหมเนี่ย โอ้โหพี่น้องครับ สองสองเก้ากินคนเดียวนี้ไม่หมดเลยนะนี่ ผมกินคนเดียวนี้ไม่หมดเลยอ่าครับ มีโอกาสผ่านมา มาทานข้าวที่ร้าน จอนนี่แซบอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องครับ นี่ลูกสาวผมนะครับ นี่เออยังน่ารักทำงาน น้องนินครับจากอำเภอนางรองนะครับ ตอนนี้มีหน้าที่ทำหน้าที่จัดจานนะลูกเนาะเก่งมากครับ นี่ลูกสาวผมเองหากใครจำได้นะครับ ส่งกำลังใจให้เธอด้วยนะครับ ลูกสาวผมเป็นคนจัดจานจิ้มจุ่มนะครับ มาให้กำลังใจลูกสาวผมในการจัดจานจิ้มจุ่มมาทานจิ้มจุ่มน้องนินด้วยนะครับ